เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี เป็นเป้าหมายการพัฒนาเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล เกษตรกรก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาตามแนวทาง เอส ดี จี ได้เช่นกัน ภาคการเกษตรมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคมไทยมาอย่างยาวนาน โดยผลิตสินค้าเกษตรและอาหารสำหรับการบริโภคภายในประเทศและการส่งออก นอกจากนี้ ภาคการเกษตรยังมีบทบาทสำคัญในการจ้างงาน โดยสถิติของธนาคารแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่า ร้อยละ สามสิบ ของกำลังแรงงานทั้งประเทศ อยู่ในภาคการเกษตร และมีการใช้ที่ดินทำการเกษตรครอบคลุมถึงร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ทั้งหมด แต่ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ จี ดี พี ภาคการเกษตร มีมูลค่าเพียงร้อยละ สิบ ของ จี ดี พี รวม และยังมีอัตราการเติบโตช้า และเปราะบางกว่าเศรษฐกิจอื่นๆของประเทศ เนื่องจากสินค้าเกษตรและอาหารจะแปรผันตามสภาพภูมิอากาศและราคาตลาดโลก แล้ว เอส ดี จี จะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรไทยอย่างไร ทำแล้วสามารถเพิ่มรายได้ได้จริงหรือไม่ การทำเกษตรในปัจจุบันมีวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรจำนวนมาก เช่น ฟางข้าว กากอ้อย และทลายปาล์ม ถ้าหากกำจัดด้วยการเผา จะสร้างมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม แต่วัสดุเหลือทิ้งเหล่านี้มีมูลค่าและมีประโยชน์มากกว่าที่คิด โดยนำไปเปลี่ยนให้เป็นชีวมวล หรือไบโอแมส เพื่อผลิตเป็นพลังงานสะอาด และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากขึ้น แล้วถ้าเกษตรกรหันมาทำเกษตรกรรมยั่งยืนตามแนวทาง เอส ดี จี จะคุ้มค่ากับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ และมีผลกระทบรุนแรงในหลายมิติ ทั้งต่อสุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภค ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งดิน น้ำ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆในระยะยาว รายงานสถานการณ์โรคและภัยสุขภาพจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของกระทรวงสาธารณสุขพบว่า ผู้ป่วยจากพิษสารเคมีกำจัดศัตรูพืช มีจำนวนถึง หกพันเจ็ดสิบห้า ราย คิดเป็นอัตราป่วยเท่ากับ สิบจุดศูนย์สี่ ต่อประชากรแสนราย โดยมีสาเหตุจากกลุ่มสารกำจัดแมลงมากที่สุด รองลงมาคือกลุ่มสารกำจัดศัตรูพืชอื่น และกลุ่มสารกำจัดวัชพืช นอกจากนี้ ปัญหาสารเคมีตกค้างอยู่ในผลผลิตทางการเกษตร ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภค ที่จะสะสมต่อเนื่อง จนก่อให้เกิดโรคร้ายแรงได้ ด้วยเหตุนี้ การทำเกษตรกรรมยั่งยืน จะเป็นแนวทางลดผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ทั้งยังสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นในระยะยาว เกษตรกรรมยั่งยืน คือระบบเกษตรที่ครอบคลุมวิถีชีวิตเกษตรกร กระบวนการผลิต และการจัดการทุกรูปแบบ เพื่อให้เกิดความสมดุลทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศ ซึ่งนำไปสู่การพึ่งตนเองและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและผู้บริโภค โดยมีรูปแบบเช่น ระบบเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมี ระบบเกษตรที่เน้นการจัดการพื้นที่ และวนเกษตร ซึ่งการเปลี่ยนจากการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวแบบเดิม ให้มีความหลากหลายมากขึ้น หรือการลดใช้สารเคมี จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการเกษตรได้ นอกจากนี้ ผลผลิตปลอดสารเคมีและสารตกค้าง จะมีมูลค่าที่มากขึ้นในตลาดใหม่ๆ โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพ และตลาดต่างประเทศ ซึ่งจะช่วยสร้างผลกำไรให้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้น เมื่อลดการใช้สารเคมีทั้งยาฆ่าแมลงและปุ๋ย สิ่งแวดล้อมโดยรวม เช่นดิน น้ำ ก็จะกลับมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภคก็ดีขึ้น ซึ่งในท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ จะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม สิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนของภาคการเกษตรและพลังงานของประเทศได้ เอส ดี จี จึงไม่ใช่เรื่องใกล้ตัว แต่เป็นเรื่องของเราทุกคนที่มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงให้โลกน่าอยู่มากขึ้น เกษตรกรกับ เอส ดี จี สามารถเดินไปในทิศทางเดียวกันได้ แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่นั่นอาจหมายถึงการมีสุขภาพที่ดี อากาศที่บริสุทธิ์ และสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ พร้อมส่งต่อคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดีไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยน สู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา